สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกรณีศึกษาเหตุถังดับเพลิงคาร์บอนไดออกไซด์ระเบิดระหว่างการซ้อมดับเพลิง ในโรงเรียนราชวินิตมัธยม วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งรายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามสามหนึ่งสี่ การวิเคราะห์ความวิบัติและการป้องกัน Failure Analysis and Prevention โดยมีสมาชิกผู้จัดทำดังนี้ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุประสงค์ของการวิเคราะห์เหตุการณ์นี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อระบุสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุถังดับเพลิงระเบิดในโรงเรียนราชวินิตมัธยม และพัฒนามาตรการป้องกันในอนาคต การวิเคราะห์นี้มุ่งเน้นศึกษาปัจจัยที่อาจทำให้เกิดเหตุต่างๆ เช่น สภาพของถังดับเพลิง การบำรุงรักษา การใช้งาน และการจัดการด้านความปลอดภัย เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงระบบความปลอดภัย และแผนรับมือเหตุฉุกเฉินให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลดความเสี่ยงและป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเกิดซ้ำในอนาคตค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาดูหลักการวิเคราะห์ความวิบัติ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอน คือ หนึ่ง การเก็บข้อมูล สอง การตรวจสอบ และ สาม คือการวิเคราะห์เชิงวิศวกรรมและสรุปผล โดยขั้นตอนแรกคือการเก็บข้อมูล เราจะทำการตรวจสอบสภาพและอายุการใช้งานของถัง โดยเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประวัติการใช้งาน วัสดุที่ใช้ผลิต และกระบวนการผลิต เพื่อที่จะทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นสาเหตุของความวิบัติคืออะไร โดยการถ่ายภาพและเก็บตัวอย่างชิ้นงานที่เสียหาย โดยจะต้องไม่ทำให้รอยแตกหรือรอยเสียหายนั้นเปลี่ยนแปลง ต่อมาเราจะทำการตรวจสอบหาความเสียหายรอยแตกร้าวทั้งภายนอกและภายใน โดยการสังเกตสีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และใช้กล้องจุลทรรศน์ในการดูรายละเอียดของพื้นผิวการแตกหัก เพื่อระบุลักษณะความเสียหาย จากนั้นเราจะนำข้อมูลทุกอย่างที่เราได้มา มาวิเคราะห์เชิงวิศวกรรม โดยการคำนวณแรง ความเค้น กลไกการแตกหักต่างๆ เพื่อหาสาเหตุของความวิบัติและแนวทางการป้องกันต่อไป
การเก็บข้อมูลและหลักฐานนะคะ เหตุการณ์คือถังดับเพลิงระเบิดระหว่างการสาธิตการดับไฟที่โรงเรียนราชวินิตมัธยม วันที่เกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บหลายรายค่ะ ประเภทของถังที่ระเบิดนะคะ เป็นถังดับเพลิงชนิดคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นถังแรงดันสูงค่ะ ข้อมูลทางเทคนิคนะคะ ถังดับเพลิงที่ใช้ในเหตุการณ์เป็นถังดับเพลิงแรงดันสูงทำจากเหล็กกล้าคาร์บอนสูงและไม่มีแนวรอยเชื่อมค่ะ ภายในบรรจุแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือสารดับเพลิงชนิดแรงดันสูง ตัวถังมีอุปกรณ์ safety valve สำหรับระบายแรงดันส่วนเกินค่ะ สภาพการใช้งานถูกใช้งานกลางแจ้งเป็นเวลานานและมีอายุการใช้งานมากกว่า สิบ ปีค่ะ ประกอบที่สำคัญของถังดับเพลิงนะคะ จะมีส่วนวาล์วประกอบไปด้วยสลักนิรภัยท่อพ่นสารดับเพลิงที่วัดแรงดันมือจับคันฉีดค่ะ วิธีการทดสอบนะคะ จะมี Visual Inspection Functional Pressure Test ตัวถังนะคะ จะประกอบไปด้วยที่เก็บแก๊สแรงดันสูง ผงเคมีแห้งคาร์บอนไดออกไซด์หรือน้ำค่ะ วิธีการทดสอบนะคะ จะมี Visual Inspection เอส อี เอ็ม Observation Mechanical Testing และ Stress Analysis ค่ะ
ผลการตรวจสอบตัวถังดับเพลิงนะครับ จากการตรวจสอบด้วยตาเปล่า พบว่ามีรอยแตกเป็นแนวยาวตามแนวถัง ซึ่งเมื่อส่องด้วยกล้อง เอส อี เอ็ม ก็พบลักษณะของรอยแตกแบบ chevron mark ที่ชี้เข้าสู่จุดกำเนิดของรอยแตกนะครับ แสดงว่ารอยแตกเริ่มจากบริเวณนั้นแล้วค่อยๆ ขยายตัวออกไปตามแนวยาวของถังครับ จากการทดสอบสมบัติเชิงกลนะครับ พบว่าเหล็กที่ใช้ทำถังมีค่า yield strength ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เมกะพาสคาล และค่า ultimate tensile strength ประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด เมกะพาสคาล ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ของเหล็กแรงดึงสูงตามปกตินะครับ โดยที่ค่าความเค้นต้องอยู่ในช่วงที่ปลอดภัยคือประมาณ สองร้อยสามสิบหก เมกะพาสคาล แต่เมื่อคำนวณค่าความเค้นในช่วงที่เกิดเหตุพบว่ามีค่าสูงเกินกว่า สี่ร้อยยี่สิบ เมกะพาสคาล ซึ่งเกินขีดจำกัดที่วัสดุจะรับได้นะครับ จากการตรวจสอบพบว่าวาล์วมีลักษณะผิดรูปเล็กน้อย คาดว่าน่าจะเกิดจากแรงดันภายในที่สูงเกินปกตินะครับ เมื่อตรวจสอบการทำงานพบว่า safety valve ไม่ทำงานนะครับแม้แรงดันจะเกินค่าปลอดภัยที่ควรเปิดคือ สิบเก้าจุดหก เมกะพาสคาล ทำให้แรงดันภายในสะสมต่อเนื่องจนถึงประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เมกะพาสคาล ก่อนที่ถังจะเกิดการแตกร้าวครับ
ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการวิเคราะห์สาเหตุความผิดพลาดในวาล์วถังดับเพลิงค่ะ สาเหตุหลักนะคะ เกิดจาก safety valve ไม่ทำงาน คือการที่ถังนะคะไม่สามารถระบายแรงดันส่วนเกินได้ และก็ความดันในถังเนี่ยเพิ่มขึ้นจนเกินค่าความดันใช้งานสูงสุด คือมีค่าอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด เมกะปาสคาลนะคะ ตามมาตรฐาน ที ไอ เอส หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็มีการดัดแปลงวาล์วนะคะ เพื่อเติมสารคาร์บอนไดออกไซด์ในการนำถังมาใช้ซ้ำค่ะ สาเหตุต่อไปนะคะ จะเป็นสภาพถังเก่าและถูกใช้งานซ้ำหลายครั้ง คือการที่ถังถังดับเพลิงค่ะ ถูกนำไปใช้สาธิตหลายครั้งนะคะ โดยทีมงานเอกชน และอาจจะมีการกระแทกหรือรับแรงดันซ้ำนะคะ จนเกิด fatigue ในผนังถัง ต่อไปนะคะ จะเป็นสาเหตุเกี่ยวกับอุณหภูมิกระตุ้นความดันในถัง เป็นการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิสูงต่ำเรื่อยๆค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า thermal stress แล้วก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด crack แล้วก็ brittle fracture ค่ะ
ต่อมาการป้องกันและข้อเสนอแนะ เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เกิดซ้ำอีก ควรมีมาตรการดังนี้ครับ หนึ่ง ตรวจสอบและทดสอบการทำงานของ Safety Valve ทุกครั้งก่อนใช้งาน สอง ห้ามนำถังเก่าหรือถังที่หมดอายุมาใช้งานในการทดสอบหรือสาธิต สาม เก็บถังดับเพลิงในที่ร่มหลีกเลี่ยงการโดนแดดโดยตรง และสุดท้ายตรวจสอบความหนาของผนังถังและอายุการใช้งานโดยหน่วยงานที่รับการรับรอง สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราได้รับมาทั้งหมดได้ผ่านการตรวจสอบรวมทั้งผลลัพธ์ของการตรวจสอบ แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากวาล์วที่ระบายแรงดันทำงานผิดพลาด ร่วมกับการเสื่อมสภาพของถัง ซึ่งเป็นตัวอย่างที่สำคัญแสดงให้เห็นว่าความปลอดภัยต้องเริ่มจากการตรวจสอบทุกครั้งก่อนใช้งานจริงครับสำหรับกลุ่มเราในวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ